สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับคลิปอธิบายไวยากรณ์นะคะ อาของเล่มหนึ่งบทที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ของบทที่สองนี้นะคะ เราจะมาเจอโครงสร้างแรก นั่นก็คือคำว่า โคเล โซเล อาเล อันนี้ อันนั้น อันโน้น อ่า คือคำพวกนี้นะคะ เขาเป็นคำนามอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะเอาขึ้นมาเป็น topic ของประโยคได้นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ประโยคแรก これは本です มันจะแปลว่า นี่ คือ หนังสือ อันนี้น่ะ คือหนังสือ หรือสิ่งนี้น่ะ คือหนังสือ คือมันก็แปลได้เยอะนะคะ これは本です ทีเนี้ยเราจะใช้ นี่นั่นโน่นได้ยังไงนะคะ เขาก็จะกำหนดจากตัวผู้พูดเป็นหลักนะคะ อ่า ถ้าเราบอกว่านี่คือหนังสือ แสดงว่าของสิ่งนั้นมันจะต้องอยู่ใกล้ตัวเรา ใช่ไหม อืม มันต้องอยู่ใกล้ตัวเรา สมมติว่า อ่ะ เราคือเด็กผู้ชายคนนี้ เพราะฉะนั้นไอ้หนังสือเนี่ย มันคืออยู่ใกล้ผู้พูดนะคะ อ่ะ ประโยคที่สอง それは鍵ですそれは鍵ですอันนั้นเนี่ย คือกุญแจ อันนั้นเนี่ย สิ่งนั้นมันจะต้องไปอยู่ ใกล้ คู่สนทนาของเรา ใกล้คนที่เราคุยด้วย สมมติว่าผู้หญิงคนนี้เขาหยิบขึ้นมาแล้วเขาแบบ เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย ถามเรามา เราก็ตอบว่า อ๋อ ที่ถืออยู่นั่นน่ะ อันนั้นน่ะ มันคือกุญแจ เราก็จะใช้โซเลนะคะ อ่ะ ประโยคที่สาม あれは車ですอันโน้นเนี่ย คือ รถ อันโน้น เพราะฉะนั้นสิ่งโน้นมันจะต้องอยู่ไกลทั้งคู่เลย จะต้องไกลทั้งตัวเรา แล้วก็ตัวของคู่สนทนาของเรานะคะ นี่ก็เป็นที่มาของการใช้โคเลโซเลอาเลนะคะ ต่อไป โครงสร้างต่อไปนะคะ ชึบ โคโนะคำนาม โซโนะคำนาม อาโนะคำนาม มันก็แปลเหมือนกัน นี่นั่นโน่นเหมือนกัน อันนี้อันนั้นอันโน้นเหมือนกัน แต่ มันมีหลักการใช้นะคะ สังเกตดูว่า ไอ้ที่มันลงท้ายด้วยโนะเนี่ย มันมักจะมีคำนามมาด้วย นะคะ แล้วเขาใช้ยังไงอ่ะอ่ะ มาดูกัน ตัวอย่างนะคะ โคโนะคาตาวะ โอโนะเซนเซเดส มันจะแปลว่า ท่านผู้นี้ก็คือ มันขยายกันนะคะคำนามเนี่ยมาขยายโคโนะนะคะ มันจะแปลว่าท่านผู้นี้ ทำไม เป็น หรือคืออาจารย์โอโนะ นะคะ อ่ะ มาดูโซโนะบ้างโซโนะฮิโตวะคิมุระซังเดส คนคนนั้นเนี่ยคือ คิมุระซัง เหมือนกันนะคะระยะเหมือนกันนะคะท่านผู้นี้ก็คืออยู่ใกล้เรา เออท่านอ่าคนนั้นคนนั้นก็คืออยู่ใกล้คู่สนทนา อ่าต่อไป อาโนะฮิโตวะ โยโกซังเดส อาโนะฮิโตวะ โยโกซังเดสอ่า ก็จะแปลว่าคนคนโน้นเนี่ยคนคนโน้นเนี่ย คือโยโกซังอันนี้ก็คืออยู่ไกลทั้งเราแล้วก็ทั้งคู่สนทนานะคะ ทีนี้ถ้าไม่ใช้กับคำว่าคนใช้กับอย่างอื่นได้ไหมได้ อย่างเช่นอ่ะเราตัดคำว่าคัตตะตรงนี้ออกไปสมมติ คัตตะตรงนี้ออกไปนะคะ แล้วเปลี่ยนจากคัตตะเป็นคาบังแทนที่แปลว่ากระเป๋าโคโนะคาบังมันก็จะแปลว่ากระเป๋าใบนี้ อ่ะโคโนะคุรุมะรถคันนี้อ่ะ โคโนะโทเค นาฬิกาเรือนนี้ นะคะ อ่ะมาถึงโซโนะบ้าง เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันโซโนะคุรุมะรถคันนั้นโซโนะคาบังกระเป๋าใบนั้นอ่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไปต่อไป โซเดส กับโซจ้าอาริมาเซง โซเดสมันแปลว่าเป็นอย่างนั้นแหละ ก็เป็นอย่างนั้นเป็นเช่นนั้นอ่ะโซจ้าอาริมาเซงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้น มันใช้ยังไงได้บ้างใช้ตอบแทนคำที่มีอยู่ในคำถามได้ แล้วคำยังไงล่ะอ่ะมาดูกันค่ะ สมมติถามว่าโซเลวะฮงเดสกะเอออันนั้นเนี่ย คือหนังสือใช่ไหม อันนั้นคือหนังสือใช่ไหม ปกติเวลาเราตอบเราก็จะตอบว่าให้ฮงเดสใช่คือหนังสือทีเนี้ยถ้าเราไม่อยากจะพูดว่าห้อง อืมเราอยากจะพูดว่าเออก็ใช่ก็เป็นอย่างที่เธอพูดมานั่นแหละอืมมันก็จะเป็นให้โซเดส อืม แค่นี้เอง feeling ประมาณนี้นะคะ อ่ะสมมุติว่าเขาถามเรามาว่า โซโนะคุรุมะวะเซนเซโนะคุรุมะเดสกะแบบเนี้ยรถคันนั้นเนี่ยเป็นรถของอาจารย์ใช่ไหม อืมเราจะตอบว่าให้โซเดสก็คือใช่ก็ใช่รถอาจารย์ก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะคะ อ่ะต่อไปปฏิเสธบ้าง สมมติเขาถามถามเหมือนเดิมนะคะ โซเลวะฮงเดสกะ นั่นคือหนังสือใช่ไหม ถ้าเราตอบ อี เอ ที่แปลว่าไม่ใช่แล้วเราก็สามารถบอกสิ่งที่มันถูกต้องได้เลยก็คือ ノートです ไม่ใช่ค่ะมันคือสมุด หรือ いえそうじゃありません ก็คือไม่ใช่ค่ะ มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ก็คือมันไม่ใช่หนังสือ นะคะ หรือตอบได้อีกแบบหนึ่ง いえ違います違いますมันจะแปลว่าแตกต่างนะคะ มันก็จะแปลว่าไม่ใช่ค่ะ มันต่างไปจากนั้น มันต่างไปจากนั้นก็คือต่างไปจากที่คุณพูดเนี่ย มันก็แปลว่าไม่ใช่เหมือนกันนะคะ ต่อไปไวยากรณ์ต่อไป นั่นนี่นั่นนี่ค่ะ นั่นนี่นั่นนี่ค่ะนะคะ เห็นค่ะสองตัวแบบนี้มันเป็นสองประโยค เนาะ ถ้าเราเห็นค่ะแบบนี้นะคะ มันแปลว่าให้เราเลือกคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น เขาเรียกว่า本ですかノートですかอันนี้เนี่ย คือ หนังสือใช่ไหม หรือสมุดโน้ตใช่ไหม ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบเข้าใจง่ายก็คือ อันนี้เนี่ยคือหนังสือหรือสมุดนั่นเองนะคะ เราก็เลือกคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่งそれはノートですถ้ามันเป็นหนังสือก็それはノートですนะคะ มันจะใช้กับคำนามนะคะ ใช้กับคำนาม เนาะอย่างเช่น สมมติว่าเราฝากเพื่อนไปซื้อของ เราให้ไปประมาณร้อยหนึ่งเออ แล้วเราไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ ที่เราที่เราฝากไปซื้อเนี่ย มันราคาเท่าไหร่กันแน่นะ มันร้อยหนึ่งหรือว่ามันเก้าสิบบาทแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะถามเขาว่า เคียคุบาสเดสกา คิวจูบาสเดสกาแบบนี้นะคะ เพื่อนก็จะตอบเรามาคำตอบสองอย่างเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งที่เพื่อนจะเลือกมานะคะ ต่อไปต่อไป จำได้ไหมคะ บทแรกเลยคำนามที่หนึ่งโนะแล้วก็คำนามที่สอง อันนี้เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ก็คือ โนะแทน apostrophe s ทำหน้าที่เชื่อมระหว่างคำนามสองคำนามนี้ นะคะ เป็นการขยายด้วยทำหน้าที่ขยายโดยคำนามข้างหน้า จะขยายคำนามข้างหลัง อย่างเช่น อันนี้ทวนอีกรอบนะคะคารินะซังวะ เอ บี ซี โนะกักุเซเดส คุณคารินะเนี่ย วะคือเนี่ย เป็น นักเรียนนักเรียนของของ เอ บี ซี ก็คือเพื่อบรรยายเพิ่มเติมว่าเขาเป็นนักเรียนนะแล้วนักเรียนที่ไหนล่ะ นักเรียนของ เอ บี ซี ไง หรือ วัตโตซังวะ วี เอ ซี โนะชาอิงเดส คุณวัดเนี่ย คุณวัดเนี่ยนะคะ เป็น เป็นอะไร พนักงาน ของ เอ บี ซี อ่ะ วี เอ ซี นะคะ คราวนี้ อันนี้คือโนะของบทที่หนึ่งนะคะ เราลองมาเจอโนะของบทที่สองบ้างนะคะ โนะของบทที่สองโครงสร้างเหมือนกันเลยคำนามที่หนึ่งโนะคำนามที่สอง ทำยังไง เขาจะอธิบายเกี่ยวกับคำนามที่สองว่ามันเกี่ยวกับอะไร อ่ะ ดูตัวอย่าง เขาเรียกว่า นี่เป็นอันนี้เนี่ย เป็นเป็นอะไรเป็นหนังสือ เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ เขาเรียกว่าคอมพิวเตอร์โนฮงเดส เห็นไหมคะว่า คำนามอ่ะเอาให้ดูแล้วกันเนาะ นี่คือคำนามที่หนึ่ง แทน สีแดง แล้วก็คำนามที่สอง แทน สีน้ำเงิน ก็คืออธิบายคำนามที่หนึ่งว่า มันเป็นแบบนี้นะคะคำนามที่หนึ่งเนี่ยอธิบายคำนามที่สอง ในบริบทนี้คือหนังสือ หนังสือเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เห็นไหมคะว่าคำนามแรกมันจะเป็นตัวอธิบายคำนามที่สองนะคะ มันยังแสดงความเป็นเจ้าของได้ด้วยอย่างเช่น เขาเรียกว่า วตาชิโนะฮงเดส อันนี้ เนี่ย เป็นหนังสือของฉัน อันนี้ก็เหมือนที่เราเรียนกันมานะคะ ต่อไป โนะต่อไป โนะต่อไปก็คือโนะทำหน้าที่แทนคำนามทำหน้าที่ยังไงนะ มามาดูกัน ประโยคแรก โคโนะคาบังวะอ่า กระเป๋าเห็นไหมคะเนี่ยคือโคโนะ โคโนะที่บวกคำนามโคโนะคาบังวะ ดาเลโนะคาบังเดสกา เออ เป็นกระเป๋ากระเป๋า ของ ของใครอ่าคำตอบคือคารินาซังโนเดสอ่าจะเห็นได้ว่าโนตัวนี้แทนคาบัง นะคะ อืมคารินาซังโนเดสของคารินาซัง เนาะ คือโนตัวนี้จะแทนทั้งเนี่ยคาบังโนคาบังเดสเนี่ย โนคาบังนี่เลยนะคะ ข้อควรระวังนะคะก็คือ เขาจะแทนคำนามอ่ะเขาจะแทนสิ่งของเท่านั้นนะคะ แทนคำนามที่เป็นสิ่งของเท่านั้นแทนคนไม่ได้นะคะ อืม อย่างเช่น ดูนะคะมิล่าซังวะ วี เอ ซี โนชาอิงเดสกาเขาถามว่าคุณมิล่าเนี่ยคุณมิล่า คุณมิลเลอร์เนี่ยเออเป็น พนักงานของ วี เอ ซี ใช่ไหม วิธีตอบที่ถูกต้องคือให้ วี เอ ซี โน ชาอิงเดส นะคะ ตอบแบบนี้ไม่ได้นะคะ ให้ วี เอ ซี โน อะไรคะ วี เอ ซี โน เดส แบบนี้ไม่ได้นะคะ ตอบแบบนี้ไม่ได้เลย ผิดนะคะ เพราะว่าโนตัวนี้ เขาจะแทนแค่สิ่งของเท่านั้น แต่ชาอิง ชาอิงแปลว่าพนักงาน พนักงานก็คือคน เพราะฉะนั้นมันแทนกันบ่ได้เด้อ แทนกันไม่ได้ บัสสึบัสสึนะคะ ประโยคนี้ไม่ได้ ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไป ไวยากรณ์สุดท้ายท้ายสุดของเราของบทที่สองก็คือคำว่า so desu ka so desu ka แปลว่า อ๋อ เป็นอย่างนั้นนะหรอ เป็นอย่างนั้นนะหรอคะ อืม อย่างเช่น あれは誰のノートですか อันโน้นเนี่ย เป็นสมุดโน้ตของใคร คำตอบ อ่ะ เราก็ตอบเข้าไป ยางามิซังโนเดส อ่ะ เป็นของ เป็นของยากามิซัง อ่ะ โนตัวนี้แทนโนโตะนะคะ ยากามิซังโนเดส แล้วคนถามก็ โซเดสกะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ มันเป็นคำตอบรับอะค่ะ เออ คือภาษาไทยเราอะ เวลาเราคุยกันเราอาจจะไม่ได้แบบ เราอาจจะไม่ได้มาจบที่ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เราก็อาจจะไม่พูดกัน เราถามแล้วเราก็ตอบกันก็จบละ สมมติเราถามว่าสมุดเนี้ยของใคร เขาตอบมาว่าของสุนี เราก็ อืม แค่นั้น เหมือนรับทราบ อืม เอโซเดสกาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการตอบรับเหมือนกัน แต่มันแปลตรงตัวมันก็คือเป็นอย่างนั้นเหรอคะ แบบนี้นะคะ จบแล้วสำหรับบทที่สองนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตาม อี พี ถัดไปนะคะ ขอบคุณนะคะ